ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญนางสาว Yanathicha Buapuean นะครับ เชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพ ดิฉัน Yanathicha Buapuean สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ
แต่ครบแล้ว
ท่านประธานคะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะขอหารือที่สภาแห่งนี้หนึ่งเรื่องค่ะ คือเรื่องขอให้พัฒนาน้ำตกกรวดกรองนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่ค่ะ น้ำตกแห่งนี้นะคะ อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวค่ะ ไปทางหมู่บ้านคลองพอกหมู่ที่ 8 ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนและชาวบ้านนะคะ ได้ร่วมพาดิฉันเข้าไปที่น้ำตกกรวดกรองเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ชาวบ้านต้องการให้พัฒนาน้ำตกแห่งนี้ดูในสไลด์ได้นะคะ มีรูปสวยงามมากนะคะ ชาวบ้านต้องการให้พัฒนาน้ำตกแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่ค่ะ ที่นี่มีความสวยงามมากในช่วงที่ดิฉันไปนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่มีน้ำน้อยอยู่ค่ะ แต่ในช่วงที่มีน้ำมากจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ได้ฟีลของการเป็นนักผจญภัยเล็กๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวศึกษาธรรมชาตินะคะ หากว่าพัฒนาให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติแห่งใหม่ได้ จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ค่ะ ดิฉันจึงขอฝากเรื่องนี้นะคะ ไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ